สนามรบที่3นะคะปั๊มอนาคอนด้า4นิ้วเพลาสายอ่อน4เมตรนะคะใช้งานโยน นี่นะคะใช้งานโยน นี่นะคะ สายส่งน้ำ10 เมตรเหมือนเดิมนะคะเส้นเดิม ปั๊มหาง คนเดียวไหวไหม
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวมันต้องประกอบอยู่บนบกนะคะ เวลาจะเบี่ยงลงน้ำคนเดียวยังไงก็ไม่ไหวจะไปประกอบข้างสระก็พยายามยกแบกดันเข้าไปนะคะแต่ด้วยความที่ว่ามันหนักก็คือต้องยกสองละ ต้องพกเมียไปด้วยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นปัญหา ดิ่งดิ่งชันชันสนามรบ สนามที่3นะคะ ก็ จะเป็นแบบนี้นะคะพอเจอเพลา ข้อแข็งนะคะ ก็จะเอียง ชัน เครื่องยนต์เบนซินนี่จะไหวหรือเปล่านะคะระวังสายโดนหนามนะ ยังไงก็ต้องลอง test นะคะสนามที่3โอเค ต่อเครื่องให้อยู่นะ อย่าไหล ตกนะจ๊ะสายเอาไปทางเดียวกันเลยระยะสาย10 เมตรเหมือนกันนะคะ นี่นะคะสนามที่3ดิ่งดิ่งชันชันนะคะจับมวยชกให้ถูกคู่4 นิ้วเพลาสายอ่อน4 เมตรแล้วก็ปั๊มมะละกอสุก4 นิ้วข้อแข็งเพลา4 เมตรนะคะดูนะคะเพลาข้ออ่อนก็ slope ตามพื้นที่ได้ง่ายส่วนเพลาข้อแข็งก็โดดลงน้ำแต่เครื่องยนต์ต้องหงายหน้าขึ้นฟ้ามองนภา เวหานะคะ ปั๊มสีเทาเพลาสายอ่อนน้ำเข้าทางเดียวส่วนปั๊มมะละกอสุกน้ำเข้า2ทางค่ะ เดี๋ยวเรามา test ทดสอบนะคะซ้ายมือของช่างโด่งนะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 7.5 ปั๊ม สีเทาเพลาสายอ่อนนะคะ4 นิ้วเพลา4 เมตรนะคะแล้วก็ของช่างธงก็เครื่องยนต์เหมือนกัน 7.5 แรง แต่แท่นเครื่องเหินฟ้าแล้วนะคะ ปั๊มมะละกอสุก4 นิ้วเพลาข้อแข็ง4 เมตรนะคะ ชันชันดิ่งดิ่งนะคะ สตาร์ทเครื่องเลยดูว่า ใครจะแรง รอเร่งด้วยนะ เร่ง1 2 3เอาให้น้ำไหลมาก่อน นี่นะคะอนาคอนด้ามาแล้วเบาๆเครื่องก่อนนะคะ เครื่องเร่งพอกันนะคะ ยังไม่มานะคะ ปั๊มหางยังไม่มานะคะ มาแล้วค่ะปั๊มหางมาแล้วค่ะเร่งพร้อมกัน นะคะ เห็นไหม พอเร่งเครื่องพร้อมกันปั๊มอนาคอนด้า น้ำจะแรงกว่าพุ่งพุดปัด มุมด้านหน้านะคะ สูงๆหน่อยโด่งฉีกขวาหน่อย แค่จับสายยางนะคะ ดูแรง ของเครื่องยนต์นะคะ ของช่างโด่งนี่แค่จับปลายสายก็พุ่งปูดปาดนะคะปั๊มสีเทาเพลาสายอ่อน น้ำจะพุ่งแรงกว่าส่วนปั๊มมะละกอสุกนะคะ น้ำไม่ค่อยพุ่ง น้ำจะจอดแตะนะคะเจอทางดิ่งๆชันๆนะคะ จบเลยค่ะนี่นะคะระยะสายเท่ากัน เร่งเครื่องเท่ากันนะคะ เร่งเครื่องเห็นไหมคะนี่สีส้มๆเร่งเครื่องเท่ากันนะคะ เร่งเครื่องเท่ากัน เครื่องยนต์เท่ากัน เนี่ยค่ะ ปั๊มสีเทาเพลาสายอ่อนนะคะปั๊มสีเทาเพลาสายอ่อน4 นิ้วเพลา4 เมตรนะคะ ดิ่งดิ่งชันๆไม่หวั่น แม้วันน้ำมากนะคะส่วนปั๊มมะละกอสุกนู่นค่ะข้อแข็ง4 นิ้วเพลา4 เมตร น้ำจอดแตะค่ะ น้ำอ่อนแอมากเลยค่ะ ความแรงต่างกันค่ะ โอเคชัดเจนแล้ว โอเคละ น้ำแรงเอาวางเทียบใส่กันดิ ทองอย่าเพิ่ง ลองเทียบ ปากใกล้ๆกันดิ ลองเทียบสตาร์ทแล้วเอาปากน้ำออกใกล้ๆกันดิ1 2 3สตาร์ทใหม่
พอน้ำขึ้นมาแล้วก็ถอยหลังก็
เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูแต่เฮ้ยเดี๋ยวดูป่าราบเลยไออนาคอนด้า test แค่ครั้งเดียวดูป่าราบเลยดูดิ ลองสตาร์ทดู เร่งเครื่องเบาๆนะเร่งเครื่องเบาๆนะอนาคอนด้ามาก่อนค่ะอันนี้เร่งเครื่องเบาๆ ดูทางน้ำนะคะทางน้ำออก ดูทางน้ำออกนะคะอนาคอนด้าสาดมาทางนี้ป่าราบไปหมดเลยค่ะ ยกให้มันเท่ากันเวลายกเท่ากัน อย่าขี้โกงกัน น่ะความไกลอ่ะ ยกให้องศาเท่ากันน่ะนั่นแหละจะได้เห็นชัดๆนั่นแหละ นี่นะคะเร่งเครื่องเท่ากันนะ ดูนะคะเร่งเครื่องเท่ากัน เร่งเครื่องเท่ากันนะคะ ความแรงความพุ่งของปั๊มสีเทาเพลาสายอ่อน4 เมตร4 นิ้วเพลา4 เมตรนะคะนู่นเป็นปั๊มมะละกอสุกเพลาข้อแข็งนะคะชัดเจนนะคะ ตั้งองศาเท่ากันนะเดี๋ยวลูกค้าว่าเราโกง โอเคชัดเจน ชัดเจนมากๆค่ะ ไป โอ้ ป่าราบเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าป่าราบเลยค่ะ ลองรดน้ำดิแล้วฝั่งนี้ดิ ขวาอีก ดูนะคะดูแรงน้ำนะคะ ป่าดงพงไพรราบไปหมดเลยค่ะดูดิแรงน้ำนะคะ โอเค ดับเครื่องให้หน่อย ล้างมือซะ นี่นะคะ ตัดสินใจเอาใครจะเอาเพลา4 นิ้วปั๊มสีเทาเพลาสายอ่อนนะคะ ลงและนาบ ลาบ ในแนวดิ่งได้กับเพลาข้อแข็ง เพลา แหงนฟ้าแล้วค่ะเครื่องยนต์แท่น โอเคชัดเจนนะคะ จบค่ะ ทีมงานเก็บกู้นะคะ
รักมันหลวม
ไอ ปลดสมอบกออกระวังเครื่องไหลลงน้ำนะ อันนี้ช่างเขาก็2 คน 3 คนนะคะถ้าเป็นลูกค้าทำคนเดียวก็ระวังควรจะมัดเชือกไว้นะคะ มัดเชือกอย่างอนาคอนด้าเนี่ยปริมาณน้ำมันเยอะนะคะก็เลยต้องมัดเชือกไว้
ลงจำปอกไปอยู่ในน้ำลง
ตอนนี้ก็จะเก็บกู้ ยกช่วยกันนะคะ นี่ค่ะ2 คนถ้า คู่กันกับเมียก็โอเค ถ้าเปรียบ3ก็น่าจะคู่กันมีลูกอีกสักคนหนึ่งนะคะ เรียกลูกชายไปด้วย ใครมีลูกสาวคุณละห่างสรรพสินค้าไปเอิญมันมาเอา
เฮ้ยเดี๋ยว เอาค่อยเอาหน้าที่หลังนะ
ต่อไปนะคะเก็บปั๊มอนาคอนด้า แยกชิ้นส่วนได้นะคะดึงหัวปั๊ม เพลา4 เมตรเหมือนกันค่ะ ได้ค่ะคนเดียว
เอาได้หนักไปนี้ เอานี่กันนะแน่
ไอ ถอดสมอบกยังนะ
เดี๋ยวค่อยโยก
โอเค อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ